สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ แปด เดือน แปด ปี หกสาม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้า พร้อมจัดส่งครับผม สินค้าใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกัน ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมในวันที่ แปดนี่ฮะก็อยาก มารีวิวสินค้าใหม่ๆให้ลูกค้าที่ตามหา อุปกรณ์ดักนกกวัก อีลุ้มพังพอนไก่ป่าครับผมเนี่ย สำหรับมื้อนี้ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิมา จัดโปรคลื่นผีเสื้อ ยี่สิบลัก สี่สิบ บวงครับผม นี่ฮะพร้อมด้วย คลื่นผีเสื้อสิบห้าลัก สามสิบ บวงพร้อมลังเก็บรวมส่ง เนี่ยนี่ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆกับผมที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่เป็นรายละเอียดใหม่ๆท่านที่ตามหาหรือสนใจก็ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดสินค้ากับผมนะฮะ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมา จัดโปรให้กับผมก็ เห็นคลิปเห็นวิดีโอก็สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับผมเข้ามาคุยรายละเอียดสินค้า ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆกับผมพร้อมจัดส่งนะฮะก็ได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชมกันตามวันที่กับผม นี่ฮะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับ หรือว่าจะเป็นชุดดักนกกวักนะครับผมชุดดักนกกวัก อยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมมีพร้อมจัดส่ง นี่ฮะ ส่วนตอนเสาร์วันเสาร์ก็นี่ครับกำลังสิจัดแพ็คลงกล่องเตรียมจัดส่งกับผมก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านได้ชมกันครับผมกับเบิ่ง รายละเอียดสินค้ากันตามวันที่ครับผมทั้งขายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์เปิดขายสินค้าตามวันที่นี่ครับที่ ภาพที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่ครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับผม นี่ครับ ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่พร้อมที่จัดส่งให้ลูกค้า นะครับ เป็น รายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ